สวัสดีค่ะ งานก่อสร้างเป็นงานที่มีขั้นตอนในการดำเนินการมากมาย และยังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ ซึ่งทำให้ผู้ที่ประกอบธุรกิจนี้จะต้องเผชิญกับความเสี่ยงทั้งในเรื่องของเวลา แล้วก็ต้นทุนในการดำเนินงานค่ะ วันนี้นะคะหวานมีเว็บไซต์ที่ช่วยผู้รับเหมาก่อสร้าง สามารถบริหารจัดการทุกอย่างได้อย่างเป็นระบบและง่ายดายยิ่งขึ้นมาฝากกันค่ะ
ผมกับเพื่อนเริ่มทำธุรกิจก่อสร้างเมื่อ 15 ปีที่แล้วครับ โดยที่ทุกวันมีแต่ค่าใช้จ่าย เราทำงานไปโดยที่เราไม่รู้ว่ามันกำไรขาดทุนเท่าไหร่ เราเลยอยากจะหาซอฟต์แวร์มาแก้ปัญหา เราก็เลยเริ่มพัฒนาซอฟต์แวร์กันขึ้นมาเอง จึงเป็นที่มาของซอฟต์แวร์บริหารธุรกิจก่อสร้างตัวนี้ครับ
ปัจจุบันเทคโนโลยีในการรวบรวมผลและวิเคราะห์ข้อมูล ถูกนำมาใช้มากขึ้นในทุกวงการธุรกิจนะคะ ซึ่งช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถควบคุมต้นทุน และทราบผลการดำเนินงานในทุกขั้นตอนได้อย่างทันท่วงทีค่ะ เว็บไซต์เพื่อธุรกิจก่อสร้างแค่ฟังชื่อดูนี่ก็แปลกแล้วนะคะ ตรงนี้มีคุณประโยชน์แล้วก็วิธีการใช้งานไงบ้างคะ
คือหลักๆเนี่ยเราก็ทำซอฟต์แวร์มาช่วยควบคุมต้นทุนครับ ได้งานก่อสร้างมาปั๊บก็จะเริ่มตั้งงบประมาณก่อนครับ ผมไปทำบ้านให้คุณหวานสมมุติว่า
ค่ะ
หลังละ10 ล้าน ผมอาจจะตั้งงบประมาณไว้9 ล้านบาท แต่ละอย่างจะต้องควบคุมอย่างไรบ้าง มีค่าคอนกรีตเท่าไหร่ มีเหล็กเท่าไหร่ มีไม้เท่าไหร่ แล้วก็ในทุกๆวันครับทีมงานในบริษัทเราก็จะเข้ามาบันทึกต้นทุนทั้งหมดก็จะไป matching แล้วก็ออกมาเป็นรายงานครับ แล้วก็นอกจากเรื่องการควบคุมต้นทุนแล้วเนี่ยก็ยังมีเรื่องการประสานงานที่หน้างานครับ เรามีแอปพลิเคชันที่ทำให้ถ่ายรูปหน้างาน แล้วก็ report เรื่องคุณภาพกลับมาได้
ทราบมาว่าคุณผไทเนี่ยนะคะ ยังต่อยอดไปสู่การเป็นอีคอมเมิร์ซด้วย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เราทำซอฟต์แวร์ฟรีไปให้ผู้รับเหมาก่อสร้างใช้งานก่อนนะครับ พอผู้รับเหมาเขาเริ่มทำงานได้ดีขึ้น คนขายวัสดุก่อสร้างครับและผู้ผลิตวัสดุก่อสร้างก็จะสามารถเอาวัสดุก่อสร้างเนี่ยจัดส่งแล้วก็ค้าขายกับคนกลุ่มนี้ได้ ในการบริหารธุรกิจสมัยใหม่ครับ ถ้าหากว่าคุณเอาเทคโนโลยี IT หรือว่าซอฟต์แวร์บริหารจัดการมาช่วยครับ จะสามารถทำให้คุณมีข้อมูลเพื่อการตัดสินใจแบบเรียลไทม์และสามารถทำให้ธุรกิจของเราเติบโตไปข้างหน้าได้ครับ
การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการดำเนินธุรกิจ นอกจากจะเป็นการช่วยเพิ่มศักยภาพด้านการบริหารจัดการแล้วนะคะ ยังเป็นการช่วยยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับภาคอุตสาหกรรมไทย ให้ก้าวขึ้นไปทัดเทียมนานาชาติได้อีกด้วยค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณผไทมากๆนะคะ
ยินดีครับ
เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ